สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปพิเศษนะครับของ oatonline นะครับ ก็คือเกริ่นให้ฟังก่อนนะฮะคลิปนี้ไม่ขายของอะไรเลยเห็นแล้วหงุดหงิดนะครับ ก็ไปเห็นนะฮะเป็นกลุ่มบางกลุ่มนะครับมีคนมาโฆษณาว่า รัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับสำนักนายก บอกให้ประชาชนเนี่ยไปเรียนนะครับตอนแรกเราก็อ่านหัวข้อก่อนว่าไปเรียนนะฮะ แนะนำอาชีพอิสระสร้างอาชีพแต่ว่าเขาอะคัดมาเฉพาะ อาชีพสุดท้ายก็คือ เลี้ยงจิ้งหรีด อะไรประมาณนี้แต่ผมจะบอกนะครับ คือเขาไม่คัดมาหมดอะเดี๋ยวผมเรื่องอื่นเล่าแต่ว่าผมจะบอกว่าคุณรู้ไหมคุณลองไปเสิร์ช YouTube เลย อาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดที่หลายๆคนดูถูกนะครับ ผมพูดเลย ส่งออกครับ เนี่ยเขาทำคลิปนะฮะ นี่สร้างรายได้เดือนหนึ่งไม่รู้กี่หมื่น เลี้ยงจิ้งหรีดสร้างรายได้ไม่ธรรมดา 20,000 80,000 ต่อเดือน และมีบางคลิปส่งออกด้วย แต่ในกลุ่มนั้นครับ ไปด่าสำนักนายก ผมพูดตรงๆนะหลังๆมาถ้าใครตามคลิปของ oatonline นะครับ ผมก็ด่าสำนักนายกเหมือนกันแต่ด่าแบบมีเหตุผล ทำไมคุณไม่สร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวจริง ผมลองเสิร์ชGoogle เฮ้ยมันมีการประกาศแล้วก็ประกาศเมื่อวันที่5พฤษภาคม วันนี้ที่ผมอัดคลิปวันที่7เป็นการประกาศจริงผมก็บ่นมาตั้งนานทำไมรัฐบาลไม่ทำ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เขามาทำมันก็ควรชมอันไหนด่าก็ด่าอันไหนชมก็ชมอ่ะเรามาคุย10อาชีพหน่อย ถ้าใครสนใจนะครับอยากเรียนนะฮะเขามีให้แต่ผมบอกว่าของดีๆอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ประกาศให้มันดังๆวะ แม่งให้แบบไอ้พวกโง่ๆมาหลอกด่าคอวยพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ประเภทการขายและการให้บริการนี่เช่น ดูแลผู้สูงอายุคุณรู้ไหมพยาบาลที่รับจ้างดูแลผู้สูงอายุอะ เงินเดือน 20,000 นะครับ 2-3 หมื่นนะครับที่เขาจ้างกันเนี่ยคนรวยๆเขาจ้าง ไอ้คนจนๆเนี่ยไม่คิดจะเอางานแบบเนี้ยทำการทำงานไม่เอาวันๆเล่นแต่ Facebook มาด่าคน ดูแลร้านค้าออนไลน์แอดมินคนที่เขามีเพจแล้วเขาก็ไม่อยากมาดูแล งานพวกนี้ขำๆก็ 10,000 15,000 นะครับ แล้วดูแลผู้สูงอายุผมเผลอๆนะมีข้าวให้กินฟรีอีก ประเภทใช้เทคนิค เดี๋ยวนี้ฮะช่องยูทูบเบอร์ดังครับไปเรียนตัดต่อวิดีโอคุณได้เงินเดือนละขำๆ 15,000 ถึง 30,000 นะฮะเดี๋ยวใส่เข้าแป๊บหนึ่งไม่ตัดแล้วคลิปนี้ ฮัลโหลครับ ครับ ครับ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  ไม่ตัดต่อละ Shopee มาส่งของนะฮะ เพราะฉะนั้นงานนี้ผมว่า work ครับ ได้ไปเรียนตัดต่อวิดีโอ ช่อง YouTube เกิดขึ้นเยอะแยะนะครับ เงินเดือนสตาร์ทขำๆก็ 15,000 QT Oppa เคยจ้าง 30,000 เลยนะครับ บางช่องผมว่า 20,000 มี โอ้ แล้วแม่งมาด่ารัฐบาล เรื่องอื่นด่าได้ครับ เรื่องนี้ผมเคยด่าว่าทำไมมึงไม่สร้างงานสร้างอาชีพเอาเงิน 40,000 ล้านมาแจกคนละครึ่ง ผมบอกก็เลยว่าไอ้ที่ทำตัวเนี้ย ผมต้องใช้เงินไม่กี่ร้อยล้านพันล้านครับ แต่มันทำให้คนมีงานครับ รับออกแบบโลโก้สติ๊กเกอร์ไลน์ไอ้นี่ก็เป็นเทรนด์นะ คนเล่นไลน์ก็ซื้อสติ๊กเกอร์ได้อยู่ สอนภาษาไอ้นี่ผมว่ายาก นะฮะสอนภาษาสอนโหราศาสตร์ไอ้นี่อาจจะได้สอนลงทุนมันต้องคนมีตังค์แหละคนไม่มีตังค์แม่งไม่มีเงินลงทุนหรอก ทำน้ำปรุงน้ำแป้งพ่วงเสื้อมัดย้อมกำไลหินนำโชคพวกนี้สามารถเอาไปขาย eBay ผสมกับพวกผมได้ นะครับ ตัดเย็บรับซ่อมตุ๊กตาพวกนี้ก็ทำ eBay ได้นะฮะ ทำอาหารนะฮะ ไอ้นี่ก็ของกินยังไงก็ขายได้อยู่แล้วถ้าคุณมีที่นะฮะบ้านคุณทำเลดีๆที่ปรึกษาทางกฎหมายไอ้นี่มันต้องไปเรียนแล้วครับ ไม่ได้หรอกให้คำปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมันต้องไปเรียน ทนาย มาเปิดสอนไม่ได้ วางแผนการเดินทางผมไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวนี้คนใช้ Google Map กันหมดแล้วไอ้นี่แม่งไม่ work ส่วนตัวนะ เขียนรีวิวอาชีพเช่นนักเขียนรับรีวิวอาหารโปรโมทสินค้าตัวนี้พูดตรงๆเป็นยูทูบเบอร์ครับ อันนี้ไม่ต้องสอนนะลำบากก็สอนให้เป็นยูทูบเบอร์ไปแหละแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยครับเกษตรกรซึ่งผมบอกเลยผมก็มองอยู่นะเลี้ยงกบอย่างเงี้ย ผมดู YouTube บางช่องอ่ะวันหนึ่งขายกบได้300 500ทุกวันมีคนมาขอซื้อที่เหลือพอคุณขายกบได้อ่ะคุณจะขี้เกียจคุณจะนอนตากพัดลมตากแอร์ก็เรื่องของคุณ ปลูกข้าวโพดอ่อนเพราะเห็ดนางฟ้าส่วนลิงจิ้งหรีดนี้เห็นต้นไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยว่าอ่ะใครสนใจก็ไปติดต่อนะฮะ เว็บ doe.co.th นะครับ /vgnews นะครับเนี่ยมันโปรโมทแค่นี้ของดีๆเนี่ยผมบอกเลย ของดีๆแต่โปรโมทแม่งแค่เว็บไซต์แล้วแบบบางที่ออกไปนิดหน่อยให้คนมันมาด่า เรื่องอย่างเงี้ยลงทุนนิดเดียวแต่มันทำให้เกิดสร้างงานสร้างอาชีพ ไอ้นี่ก็โปรโมทไม่เป็นนะฮะทำให้โดนด่าเองก็สมควรน่ะ นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะใครไม่มีงานอะไรเรียนฟรีนะฮะคิดว่าน่าจะเรียนฟรีก็ไปเอาละกันอ่ะผมเข้าดูเลยหัวข้ออาชีพอิสระ2022อ่ะ โอ้โหดูชื่อกองส่งเสริมการมีงานทำไม่โปรโมทวะ แล้วเนี่ยไอ้2022อยู่ไหนเนี่ยแม่งก็หาไม่เจออยู่ดีอ่ะ เนี่ยพี่ก็ไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ เวนให้เงินกองนี้เท่าไหร่เนี่ย กฎหมายแผนเกี่ยวกับหน้าหลัก เนี่ยเห็นไหมลิงก์มันก็หาไม่เจออันนี้อาชีพอิสระเจอละ เนี่ยครับ เนี่ยไปเรียนเอาเรียนฟรีเลยเนี่ยของรัฐบาล คิดว่านะ เนี่ยเรียนฟรีเลย โอ้โหดูแล้วจะสอนกันยังไงเนี่ยถามจริงเหอะ แต่ถ้าสอนไม่ได้จริงนะแม่งมาพูดเป็นแบบเขียนเป็นนโยบายนี้ก็ด่าเหมือนกันนะ เออช่างแต่งหน้าทำผมสอนฟรีเหรอ อะไรเนี่ยรายละเอียดแต่งหน้าทำผมเช่นรับปริญญา มันสอนจริงเปล่าวะ เนี่ยถ้าไม่สอนจริงก็ด่าให้นะ คุณสมบัติพิเศษในการแต่งหน้ามันสอนยังไงอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องโดนด่า คุณต้องสอนเขาดิ ไอ้นี่ก็สมควรโดนด่าว่ะเออสมควรละ มันสอนตรงไหนอะ สมควรโดนด่าแล้วเออโดนด่าไปอย่างเงี้ย แม่งมันสอนตรงไหนวะ หรือมึงไม่ให้เงินมา โอ้สอนในคลิป YouTube อย่างนี้เหรอ สมควร โดนด่าไป กูนึกว่าแม่งเปิดแบบอบรมนะครับ เรียน ให้คนมาเรียน สมควรแค่นี้แหละคลิปนี้แม่งเลย